ว่างว่าง
หนึ่ง
สาม
สอง
ถอยหลังลูก
สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ป้องกันสู้ภัยหนีภัยมันฝึกป้องกันสู้ภัยหนีภัยมันฝึก
ตื่นจะทีเถิดโว้ย
ตื่นจะทีเถิดโว้ย
ตื่นจะทีเถิดว่า
ตื่นจะทีเถิดว่า
ไฟจะไม่ตายหา
ไฟจะไม่ตายหา
โอ้ไม่น่าหลับเลย
โอ้ไม่น่าหลับเลย
หลับทำไมคำนับทำไม
หลับทำไมคำนับทำไม
พวกเราหลับไหลตลอดเวลา
พวกเราหลับไหลตลอดเวลา
ตื่นจะทีเถิดโว้ย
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 เอาเราลงน้ำ
วิ่งขึ้นเขาเราลงน้ำ
โปรดจะถามกันให้มากเลย
โปรดจะถามกันให้มากเลย
ว่าได้ไหมฉันไม่เฉลย
ว่าได้ไหมฉันไม่เฉลย
แต่ไม่เคยไม่เคยนึกกลัว
แต่ไม่เคยไม่เคยนึกกลัว
ต่อไปอย่าได้เหนื่อยล้า
วิ่งต่อไปอย่าได้เหนื่อยล้า
อย่าได้แช่เยือน
วิ่งเถิดหนาอย่าได้แช่เยือน
ดูนู่นสิกระเทยมาเยือน
ดูโน่นสิกระเทยมาเยือน
สวยดังเดือนเอ๊ะลูกสาวใคร
สวยดังเดือนเอ๊ะลูกสาวใคร
จากเถิดหาทำไมงามนัก
อยากเถิดหาทำไมงามนัก
รักหรือยังตามไว้
มีคนรักหรือยังตามไว้
เจ้าทำบุญมาด้วยอะไร
เจ้าทำบุญมาด้วยอะไร
สวยเฉไลซึ้งใจพี่ยากร
จึงสวยใช้ได้ซึ้งใจยากร
ตั้งตั้ง
หนึ่ง สอง
ครับ
สาม สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ป้องกันสู้ภัยหนีภัยมันฝึกป้องกันสู้ภัยหนีภัยมันฝึก
แต่น้อยแต่น้อย
วิ่งแต่น้อยแต่น้อย
น้อยน้อยก็ค่อยค่อยวิ่ง
วิ่งน้อยน้อยก็ค่อยค่อยวิ่ง
พวกเราสนุกกันจริง
พวกเราสนุกกันจริง
พอได้วิ่งแต่น้อยแต่น้อย
พอได้วิ่งแต่น้อยแต่น้อย
สี่ห้าเสียงลุก ติดตัง
ตีห้าเสียงนกดีดัง
พึงระวังเอาไว้ถึงพวกเรา
พึงระวังไว้เถิดพวกเรา
ตื่นสายก็ถูกทำโทษ
ตื่นสายก็ถูกกันโทษ
พอได้ตัวละแต่น้อยแต่น้อย
พอได้โกรธแต่น้อยแต่น้อย
อย่าเมื่อน้ำแห้งลง
อย่าเมื่อน้ำแห้งลง
โสมลงลงลงตักน้ำ
โสมยงคงคงตักน้ำ
สาวเอ้ยไม่สาวคนงาม
สาวเอ้ยไม่สาวคนงาม
ลงลงตักน้ำเห็นปิงทะเล
คงตักน้ำเห็นปิงทะเล
ดำปืด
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 เข้าป่าต้องมีปืนกันเสือ
เข้าป่าต้องมีปืนกันเสือ
ลงเรือต้องมีแก้วที่พอ
ลงเรือต้องมีแก้วไม่พอ
เมียเราใครที่ก็ช่างมัน
เมียเราใครที่ไม่ช่างมัน
ไม่เคยกีดกันเราไม่เคยขัดคอ
ไม่เคยกีดกันและไม่เคยขัดคอ
แต่น้องแกล้งเสียใจนิดหน่อย
แต่น้องแกล้งเสียใจนิดหน่อย
เพราะเราเฝ้าคอยตั้งคอยนอนคอย
เพราะเรานั่งคอยนั่งคอยนอนคอย
ลุงไข่ดำลุงทำลุงช่วย
ลุงไข่ดำลุงดำลุงช่วย
ลุงไข่นุ้ยลุงชุยลุงทำ
ลุงไข่ลุยลุงช่วยลุงฉ่ำ
น้องเอ็มเขาไม่รักคุณเอ็มหรอก
น้องเอ็มเขาไม่รักคุณเอ็มหรอก
กูเอ็มเขาไม่รักน้องเอ็มหรอก
กูเอ็มเขาไม่รักเอ็มหรอก
ก็จะไปบอกลุงทำลุงชุย
ก็จะไปบอกว่าลุงทำลุงช่วย
ทะเลไปกลางทะเล
ทะเลไปกลางทะเล
เช้าอาเย็นเทไปกลางทะเล
เจ้าอาเย็นเทไปทางทะเล
แต่ลอยเรือฉันเรือจริงๆ
ไม่ร้ายเรือฉันเรือจริงๆ
บอกผู้หญิงมันลิงลากเจ้า
หลอกว่าเย็นไม่มาเจ้า